ล่าสุดเขมรซัดกันนัวกับเวียดนามแล้ว เหตุที่เขมรไม่เห็นด้วยที่จะยอมยกดินแดนให้กับเวียดนามในการบริหาร สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็มีเรื่องมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเขมรซัดกันนัวกับเวียดนามเลยนะครับ ก็เป็นเหตุเนื่องมาจากที่เขมรนะครับจะยอมยกดินแดนให้กับเวียดนามในการบริหารธุรกิจนะครับหรือว่าบริหารเศรษฐกิจ ซึ่งก็อยู่ในความร่วมมือระหว่างเขมรลาวและก็เวียดนามนะครับทั้งสามประเทศ แต่เขมรนะครับก็จะยอมยกดินแดนให้กับเวียดนามในการบริหาร ซึ่งสิทธิ์ในการบริหารนี้นะครับก็อยู่ที่เวียดนาม สำหรับพื้นที่ดินแดนของเขมรนะครับที่จะยกให้กับเวียดนามนั่นก็คือจังหวัดรัตนคีรี มณฑลคีรี กระแจะและสตรึงแตงนะครับ ก็ประกอบไปด้วยสี่จังหวัด ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีข่าวแว่วๆว่าเขมรจะยกดินแดนให้กับเวียดนามเพิ่มเป็นห้าจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ในนี้นะครับมันก็อยู่ในความร่วมมือของทั้งสามประเทศ ก็อยู่ในภายใต้โครงการสามเหลี่ยมการพัฒนา ก็เป็นแหล่งพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และวัฒนธรรมนะครับในล่าสุดเนี่ยนะครับประชาชนชาวกัมพูชาและประชาชนชาวเวียดนามนะครับก็เกิดเหตุ เป็นการซัดกันนัวเลยนะครับระหว่างทั้งสองประเทศ เหตุผลนะครับหรือว่าสาเหตุมันก็เนื่องมาจากที่ประชาชนชาวเขมรส่วนอีกส่วนนะครับที่เขาไม่เห็นด้วยที่จะยกดินแดนให้กับเวียดนามในการบริหาร ซึ่งพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับก็คาดว่าน่าจะเกิดบนพื้นที่รอยต่อระหว่าง จังหวัดของเขมรและก็พื้นที่ของเวียดนามนะครับซึ่งประชาชนของกัมพูชาและเวียดนามก็อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่ติดใกล้กันนะครับจึงทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศนี้เกิด ซัดกันขึ้นมานะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับชาวเขมรหลายคนก็มองว่าไม่เห็นด้วยที่จะยอมยกดินแดนของ ทั้งสี่จังหวัดหรือว่าห้าจังหวัดนี้ให้กับเวียดนามนะครับและเขาก็ให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นการให้พื้นที่ของเวียดนามไปโดยถาวรหรือเปล่านะครับเพราะว่าในการบริหารนี้ ประเทศเขมรไม่มีสิทธิ์ในการบริหารร่วมกับประเทศเวียดนามเลยนะครับแต่เป็นการบริหารเพียงฝ่ายเดียวของประเทศเวียดนามเท่านั้นซึ่งเขาก็มองว่าถ้ายกให้ไปกับเวียดนามแล้วมันก็จะเป็นการให้ดินแดนโดยถาวรหรือเปล่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวกัมพูชานะครับเขาได้มาคอมเมนต์นะครับในโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าถ้าหากว่าเขมรนะครับยอมยกดินแดนให้กับเวียดนามผมคิดว่าเวียดนามเขาก็น่าจะบริหารเศรษฐกิจไปเรื่อยๆนะครับไม่ยอมที่จะยกดินแดนส่วนนี้ให้กับเขมรเลยนะครับเพราะว่าถ้ายกให้แล้วมันก็คือยกให้ไปเลย และอำนาจในการบริหารตรงส่วนนั้นนะครับเขมรมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบริหารตรงส่วนนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ประเทศเวียดนามนะครับจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเหนือประเทศลาวและประเทศเขมรที่ยกดินแดนให้กับประเทศเวียดนามนะครับในเรื่องนี้เองนะครับนักวิชาการของเขมรเองก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนนะครับ แล้วก็ออกมาแสดงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยนักวิชาการหลายคนนะครับก็บอกว่าถ้าหากว่าโครงการนี้นะครับทำสำเร็จหรือว่าถ้าหากสามเหลี่ยมนี้มันเกิดขึ้นระหว่างการร่วมมือของกัมพูชาเวียดนามและลาวนะครับเขาก็ให้เหตุผลและก็ตีความว่ากัมพูชาก็จะกลายเป็นหุ่นเชิดให้กับเวียดนามในการที่จะทำให้ธุรกิจและก็เศษเงินนะครับหลั่งไหลเข้ากับเวียดนาม และในเรื่องนี้เองนะครับเวียดนามก็จะได้รับผลประโยชน์สูงสุดนั่นเอง และก็ได้มีนักวิชาการอีกคนนะครับเขาก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าประเทศเวียดนามเขามีบุญคุณต่อตระกูลฮุนนะครับซึ่งก็คือฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตผู้นำของเขมรในปัจจุบันนี้นะครับโดยเขาก็ได้กล่าวว่าประเทศเวียดนามช่วยส่งเสริมนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ฮุนเซนจัดตั้งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมาได้ แล้วก็ได้อำนาจจนมาถึงในปัจจุบันนี้นะครับและเขาก็มองว่าฮุนเซนก็คงจะตอบแทนบุญคุณโดยที่จะยกพื้นที่ดินแดนนะครับทั้งสี่จังหวัดให้กับประเทศเวียดนามในการบริหาร เนี่ยนะครับก็เป็นความคิดเห็นของนักวิชาการที่พวกเขามาแสดงมุมมองและก็แสดงความกังวลกับ สถานการณ์ของเขมรในปัจจุบันนี้นะครับและก็ยังมีประชาชนชาวเขมรเองนะครับที่เขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันก่อนนะครับโดยความคิดเห็นของชาวเขมรคนแรกนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าเรายอมยกดินแดนนี้ให้กับประเทศเวียดนามประเทศเราจะเหลืออะไรมุมมองต่อมานะครับบอกว่าฉันก็ไม่คิดว่าในอนาคตประเทศเขมรของเรายังจะเหลือชื่ออยู่ในแผนที่โลกหรือเปล่าความเห็นต่อมานะครับบอกว่าถ้าเราอยู่ภายใต้ผู้นำในปัจจุบันนี้ที่ไม่มีความคิดที่ก้าวหน้าอีกหน่อยประเทศเขมรเองก็คงจะไปควบรวมกับประเทศเวียดนามแล้วความเห็นต่อมานะครับบอกว่า นายกรัฐมนตรีของประเทศเขมรเคยศึกษาประวัติศาสตร์บ้านเมืองบ้างเลยเหรอว่าความเป็นมาของประเทศเวียดนามและประเทศเขมรเป็นอย่างไร มุมมองต่อมานะครับบอกว่าผู้นำประเทศเขมรกำลังคิดอะไรอยู่ยอมยกดินแดนให้กับประเทศเวียดนามฟรีๆแบบนี้อีกหน่อยก็ยอมยกประเทศให้กับเวียดนามเลยสินะไม่ใช่เฉพาะเพียงบางส่วนเท่านั้นแหละมุมมองถัดมานะครับบอกว่าเขายอมยกจังหวัดให้กับประเทศเวียดนามไปโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนอะไรและก็ไม่มีอำนาจในการบริหารตรงส่วนนั้นแล้วประเทศเขมรเรายังจะเหลืออะไรอยู่มุมมองต่อมานะครับบอกว่าถ้าหากว่าผู้นำของเรายังคิดแบบนี้อยู่ในอนาคตฉันก็ไม่รู้ว่าบ้านเมืองของประเทศกัมพูชาของเราจะเป็นแบบไหน จะไปอยู่กับประเทศเวียดนามโดยสมบูรณ์หรือเปล่า อันนี้ฉันก็ไม่รู้มุมมองต่อมานะครับบอกว่าเอาจริงๆแล้วฉันก็สงสารประชาชนชาวเขมรทุกคนนะที่มีผู้นำประเทศแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่าฉันไม่คิดว่าผู้นำประเทศเขมรของเราในตอนนี้พวกเขากำลังคิดแผนอะไรอยู่หรือเปล่า ทั้งที่ยอมยกทั้งสี่จังหวัดให้กับประเทศเวียดนามในการบริหาร ซึ่งพวกเราหรือว่าผู้นำประเทศของพวกเราก็ไม่มีอำนาจในการบริหารตรงส่วนนั้น ซึ่งมันก็เป็นอำนาจเด็ดขาดของประเทศเวียดนามเพียงฝ่ายเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวไทยเรากันบ้างนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอะไรต่อเหตุการณ์ที่ประเทศเขมรและประเทศเวียดนามนะครับซัดกันนัวนะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ บอกว่าถ้าหากว่าเป็นชาติอื่นนะ ผมก็คงจะสงสาร แต่นี่เป็นชาติเขมร ความสะใจของผมล้วนๆ มุมมองต่อมานะครับ ก็ได้บอกว่าไม่กล้าหรอก ไม่มีอะไรหรอก ดูพวกเขากัดกันก็เท่านั้นเอง มุมมองถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวเวียดนามก็ได้พื้นที่ไปบริหารเองทั้งเขมรและลาวอยู่แล้ว เขมรต้องไปทะเลาะกับผู้นำตัวเองนู่น ความเห็นต่อมานะครับบอกว่า ค่อยแต่เพ้อเรียกร้องหาดินแดนในอดีตที่ไม่มีอยู่จริง แต่ดินแดนในปัจจุบันที่มีอยู่ไม่มีปัญญารักษาเอาไว้ นี่สินะประเทศเขมร มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันคิดว่าเวียดนามเก่งนะ ให้เขมรกับลาวทะเลาะกับไทย แล้วพวกเขาก็คว้าพุงไปกิน มุมมองต่อมานะครับบอกว่ามัวแต่เคลมไทยดีนัก เวียดนามยึดเอาบ้านเมืองเขมรไปแล้ว กำลังตั้งชื่อประเทศใหม่ เวียดเหม็นลาว มุมมองถัดมานะครับบอกว่าก็ค่อยๆขายแผ่นดินไปเรื่อยๆ อีกหนึ่งร้อยปีก็จะสูญพันธุ์ไป ชาติพันธุ์ที่ไม่ปรับตัว ไม่เรียนรู้จะดับสูญไปตามธรรมชาติ เขมรเองก็จะวกกลับมาเป็นชนชั้นรับใช้อีกครั้งเมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว เอาละครับนี่ก็คือความคิดเห็นและก็เรื่องราวของชาวเขมรนะครับที่พวกเขาเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้นำประเทศของพวกเขาทำนะครับ และก็พวกเขามีมุมมองต่อประเทศเวียดนามและประเทศเขมรอย่างไรสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ และก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ